เข้าประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับรุ่นยอดฮิตสีขายดีประจำร้าน SaleBike Rama2 ของเรา ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดออกรถวันนี้ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 9,000 บาท ร้าน SaleBike Rama2จำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือ 2 สภาพสวยในราคาย่อมเยา มีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราง่ายๆนะครับ เพียงแค่ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจทางแชทร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านทุกสายครับผม ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านครับ เข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2นะครับซึ่งวันนี้ครับผมยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับคลิปนี้นะครับผมเรียกว่าเอาเข้ามาประจำการให้ชมกันแล้วอีกหนึ่งคันนะครับกับรุ่นยอดฮิตสีขายดีประจำร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับเป็นรุ่นไหนเป็นไปได้อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้แล้วกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda CBR 650F ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2015 สี Tricolor เดิมโรงงานยอดฮิต บอกได้เลยว่าตัวรถคันนี้จัดจ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีสันของแต่งต่างๆนะครับ ได้ไปคันนี้ไม่มีผิดหวังกันแน่นอนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ ชุดของแต่งต่างๆ มีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญนะครับ ในส่วนของราคาจัดจำหน่ายคันนี้เราเปิดกันอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับ แต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ชอบใจหรือถูกใจนะครับคลิปการรีวิวของผม ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับผมและที่สำคัญครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับทุกการอัปเดตรถใหม่โปรโมชั่นโดนจากร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับช่วยกันกด Subscribe นะครับผมและกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันไว้ได้เลยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับ เช่นเคยนะครับก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้กันแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2ของเราครับรถทุกคันที่เราเอามารีวิวให้ชมนะครับต้องขออนุญาตเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยนะครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CB 650F ปี 2015 ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาแค่ 149,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 4,182 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 3,683 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือเพียงแค่ 6,000 บาทนะครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 15,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ โอเคครับผมก็ได้รับชมนะครับและรับฟังในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมชอบใจหรือถูกใจเจ้าคันนี้นะครับอยากได้ไว้อยู่ในการครอบครองนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มเลยดีกว่าครับในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับผมขออนุญาตพาทุกท่านมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงครับ ในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ 28,000 กิโลครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จบระบบไฟสมบูรณ์ติดครบทุกจุดในส่วนตัวชุดของเหลวต่างๆของตัวรถนะครับทางร้านเราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคันนี้เอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับนอกจากในส่วนของตัวชุดเครื่องยนต์จบนะครับผมระบบไฟครบแล้วนะครับเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับกุญแจชิปแท้จาก0ถึง2ดอกคู่มือการใช้งานตัวนี้มีมาให้ครบๆอีกเช่นกันนะครับผมไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดสีสันของตัวรถกันบ้างครับอย่างที่รู้กันนะครับผมสำหรับ Honda CB 650F นะครับสำหรับร้าน SaleBike Rama2ของเราถ้าเป็นสีนี้มาไวไปไวกันแน่นอนเพราะฉะนั้นท่านใดที่หาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับผมในส่วนของตัวชุดสีสันของตัวรถเจ้าคันนี้สวยใสนะครับไล่มาตั้งแต่ชุดบังโคลนหน้าหน้ากากด้านหน้าแฟริงด้านข้างตัวถังนะครับรวมถึงในส่วนของตัวชุดตูดท้ายด้านหลังตัวนี้รับประกันให้เลยนะครับว่าสีเดิมโรงงานทุกจุดตำหนิของตัวรถคันนี้นะครับมีเพียงแค่รอยขนแมวตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเจ้าของเก่านะครับดูแลรักษาดีมากๆเรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้ไม่มีอีกเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับศูนย์รถนะครับผมศูนย์ตรงนะครับปล่อยมือขี่สบายๆได้เลยเข้าโค้งเรียกว่า smooth กันสุดๆเลยทีเดียวครับ
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของชุดสีสันของตัวรถและเลขไมล์กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับมาชมในส่วนตัวชุดของแต่งของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้นะครับจะจัดหนักและจัดเต็มแบบที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกครับในส่วนตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยในส่วนตัวด้านหน้าครับเจ้าคันนี้ให้มานะครับเป็นชุดชิลหน้าแต่งสี smoke ทรงหัวใจตรงรุ่นนะครับพร้อมกับขายึดชิลตัวนี้ให้มาหล่อๆดูๆเสริมให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับถัดจากในส่วนตัวชุดชิลหน้าไล่มาดูในส่วนตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์กันบ้างครับในส่วนตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้นะครับให้มาเป็นของฟากี้ครับสีแดงนะครับหมุดดำนะครับสามารถปรับตั้งได้ถึง 6 ระดับ ให้ผู้ใช้และผู้ขับขี่นะครับเลือกปรับตามความชอบความเหมาะสมตามการใช้งานของแต่ละท่านกันได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับถัดมานิดนึงในส่วนของตัวชุดกระจก เจ้าคันนี้ให้มาเป็นกระจกแต่งแบบปลายแฮนด์นะครับตัวเลนกระจกสีฟ้าตัดแสงมองเห็นชัดเจนไม่หลอกตาเรียกว่าให้มาฟูๆเต็มระบบอีกเช่นกันนะครับนอกจากนี้ครับสังเกตดูในส่วนตัวชุดน็อตกันนิดนึงดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับไล่มานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวชุดน็อตยึดแฮนด์ต่างๆนะครับรวมถึงในส่วนของตัวน็อตฝาเครื่องซ้ายขวาให้มาตัวนี้ไล่น็อตมาเป็นน็อตไทเทนะครับเสริมให้ตัวรถดูมีมิติหล่อๆไล่มาแบบ full option เอาไปคันนี้ขี่หล่อๆเท่ๆได้เลยครับ
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านหน้าและชุดน็อตกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมนะครับในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety นะครับที่เรียกว่า save ตัวรถเสริมหล่อในตัวเดียวกันนะครับซึ่งเจ้าคันนี้ให้มาเต็มระบบหล่อๆถึง 3 ชิ้นเลยทีเดียว ชิ้นแรกนะครับจะเป็นในส่วนตัวชุดครอบถังกันรอยตัวนี้ก่อนเลยในส่วนตัวชุดครอบถังกันรอยเจ้าคันนี้ให้มาเป็นงาน pure carbon ชุด full นะครับครอบถังแบบชุดบนเต็มใบนะครับเสริมความดุดันให้กับตัวรถที่สำคัญนะครับ save ตัวถังได้ดีกันรอยจากกระเป๋าคาดเอวหรือหัวเข็มขัดต่างๆนะครับได้ดีมากๆเลยทีเดียว อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนตัวชุดครอบสวิงอาร์มกันรอยครับโดยปกติทั่วไปนะครับสำหรับ CB 650F สี Tricolor แบบนี้สวิงอาร์มเดิมโรงงานจะเป็นสีเงินนะครับผมจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ครับผมจะคราวนี้เสริมความดุดันเข้าไป โดยการใส่ชุดครอบงาน pure carbon นะครับให้ตัวรถดูดุดัน ดูมีมิติมากขึ้นนะครับเรียกว่าหล่อลงตัวเข้ากันเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับผมในส่วนของอุปกรณ์ safety ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับผมจะเป็นในส่วนตัวชุดด้านหน้าครับเจ้าคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำมีเนียมของฟีนิกซ์ครับตรงรุ่นโดยเฉพาะครับผมตัวการ์ดหม้อน้ำหนานะครับขนาดใหญ่นะครับเรียกว่า save หม้อน้ำป้องกันหม้อน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety นะครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของตัวชุดของแต่งชิ้นอื่นกันต่อดีกว่าครับผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับคงสะดุดตากับตัวเบาะกันไม่น้อยเลยทีเดียว เจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะแต่งทรงสปอร์ต 2 ตอนนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นแบบปักมาเลยนะครับ Honda CB 650F ให้มาหล่อๆครับ ตัวเบาะเสริมฟองน้ำเข้ามาให้นั่งสบายมากขึ้น ตัวนี้เล่นลายนะครับ เป็นหนังกลับดำด้านครับ ตัดกับคาร์บอนและสีแดงนะครับ ให้ตัวรถดูมีมิติ ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ได้เสริมหล่ออย่างเดียว ตัวนี้นะครับรับประกันได้เลยว่านั่งสบายจริง ๆ นะครับ นอกจากนี้ครับในส่วนตัวเบาะแต่งแล้ว มาดูที่ด้านหลังกันนิดนึงครับ ในส่วนตัวชุดด้านหลังครับ เจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดท้ายสั้นแต่งตรงรุ่น ที่เป็นของนกคูกนะครับ ตัวนี้แบบแม่เหล็กสามารถพับและกางออกได้ ให้มาตรงรุ่นแม่เหล็กดูดค่อนข้างดีนะครับผมตัวนี้เวลาที่ตกหลุมอะไรก็แล้วแต่ครับ ตัวป้ายทะเบียนไม่มีหล่นลงมาแน่นอนครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนตัวชุดพักเท้าของคนซ้อนด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับเสริมความดุดันเข้ามาครับในส่วนตัวชุดพักเท้าที่ให้มาเป็นของแต่งงาน CNC ตรงรุ่นอีกเช่นกันนะครับขนาดพักเท้าเท่ากับของเดิมนะครับผมแต่เสริมเข้ามาให้ดูหล่อดูแต่งเต็มๆมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ครับในส่วนของตัวชุดของแต่งต่างๆ แล้ว ลืมแจ้งไปเลยนะครับในส่วนของเลขทะเบียนตัวรถของเจ้าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะตัวรถครับผมมาพร้อมกับป้ายทะเบียนตรงรุ่นหลายๆท่านอาจจะงงนะครับป้ายทะเบียนตรงรุ่นคืออะไรนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเลขทะเบียนของตัวรถนะครับคือเลข 650 นะครับเพราะฉะนั้นได้ไปหล่อๆสะดุดตากันแน่นอนครับไล่มาดูของแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับและเป็นชิ้นสุดท้ายของตัวรถ และที่สำคัญขาดกันไปไม่ได้สำหรับรถ 650 cc แบบนี้นะครับจะเป็นในส่วนตัวชุดท่อครับ เจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่งปากท่อคาร์บอนนะครับทรง burnout ในส่วนของตัว slip-on ให้มาเป็นไทเทเนียมนะครับมารอดูดุเสียงตัวนี้บอกเลยว่าโหดดุดันขี่มันกันแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ดูรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับและที่สำคัญนะครับ ไปฟังเสียงท่อกันว่ามันจะโหดรั่นมันเร้าใจขนาดไหนนะครับผม
ครับ ตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับ ผมการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์และเสียงท่อกันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจ test ในส่วนตัวระบบไฟก่อนเลยครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับ ในส่วนของระบบไฟนะครับ ผมเริ่มต้นที่ตัวไฟผ่าหมากนะครับ ตัวนี้ติดครบซ้ายขวา ไฟสูงขึ้นโชว์ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดเสียงแตรครับ ดังครบปกติ ในส่วนของตัวหน้าจอครับผมไฟแรงดันน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับสตาร์ทรถหายไปประมาณปกติครับ ในส่วนของ ABS ไหลออกตัวดับปกติทำงานสมบูรณ์นะครับ มาดูในส่วนของตัวการสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับ ตัวนี้นะครับผมสตาร์ททีเดียวติดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ไม่มีอะไรขึ้นโชว์นะครับ ดูรอบนิดนึงครับ หน้าปัดบอกรอบครบปกตินะครับ ไปวนดูรอบคันกันบ้างดีกว่า ด้านหน้านะครับผมระบบไฟติดครบ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบมองเห็นชัดเจนนะครับ สวยๆครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้นะครับไม่ดังไม่หอนนะครับ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย มาดูในส่วนของตัวท่อกันบ้างครับ ตัวท่อนะครับบอกเลยว่ารั่นๆมันๆเร้าใจเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องให้ฟังกันนิดนึงครับ ลั่นๆนะครับผม ด้านหลังนะครับชุดระบบไฟตัวรถนะครับติดครบ มีไฟเลี้ยว LED แบบตาแมวนะครับซ่อนไว้ด้านล่างนะครับ สวยๆครับหล่อๆนะครับคันนี้ รอบเดินเบานิ่งนะครับตัวรถไม่มีสวิงนะครับ สนใจยังไงนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายนะครับยินดีให้บริการครับผม โอเคนะครับผมขออนุญาตดับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับปิดระบบไฟตัวรถกันนิดนึง off run นะครับ ทำงานปกติครับ
ครับผมก็จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CB 650F ปี 2015 สี Tricolor ยอดฮิตของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับผมของแต่งต่างๆรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมครับผมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ